ตาลีบันคือใคร ทำไมถึงจะยึดครองดินแดนที่สหรัฐกำลังจะถอนทัพ เมื่อปี 2001 กองกำลังร่วมที่นำโดยสหรัฐอเมริกาบุกเข้าไปในอัฟกานิสถานทำให้กลุ่มตาลีบันหมดอำนาจไป แต่2 ทศวรรษผ่านไปและใกล้ถึงกำหนดสหรัฐถอนทัพทั้งหมดในวันที่ 11 กันยายน กลุ่มตาลีบันกลับมายึดครองฐานที่ตั้งกองทัพหลายแห่ง รวมถึงหมู่บ้านและเมืองใหญ่ๆมากมาย ทำให้กังวลว่าพวกเขาจะโค่นล้มรัฐบาลอัฟกานิสถานอีกครั้ง ข้อตกลงสันติภาพระหว่างสหรัฐกับตาลีบันที่ลงนามกันที่กรุงโดฮาของกาตาร์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2020 กำหนดให้สหรัฐถอนทัพ ส่วนตาลีบันต้องปกป้องไม่ให้เกิดการโจมตีไปยังกองกำลังสหรัฐ นอกจากนี้ตาลีบันต้องไม่ให้กลุ่มอัลเคดาหรืออัลกออิดะและกลุ่มติดอาวุธอื่นๆเข้ามาปฏิบัติการในพื้นที่ที่พวกเขาควบคุม รวมถึงเข้าร่วมในการเจรจาสันติภาพในระดับชาติต่อ แต่ในช่วงปีหลังจากนั้นกลุ่มตาลีบันยังมุ่งโจมตีกองกำลังและพลเรือนของอัฟกานิสถานอย่างต่อเนื่อง กลุ่มตาลีบันหรือแปลว่านักเรียนในภาษาพัตโต เริ่มปรากฏในช่วงต้นทศวรรษ 1990 ทางตอนเหนือของปากีสถานหลังจากกองทัพโซเวียตถอนตัวออกไปจากอัฟกานิสถาน เชื่อกันว่าการเคลื่อนไหวซึ่งเป็นชาวปาทานโดยส่วนใหญ่เริ่มต้นในโรงเรียนสอนศาสนาซึ่งได้รับทุนจากซาอุดิอาระเบียซึ่งเชื่อในคำสอนศาสนานิกายซุนนีแบบสุดโต่ง กลุ่มตาลีบันได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะนำสันติภาพและความมั่นคงกลับคืนในพื้นที่ที่มีคนเชื้อสายปาทานซึ่งครอบคลุมทั้งพื้นที่ในปากีสถานและอัฟกานิสถานและบังคับใช้กฎหมายอิสลามหรือกฎหมายชารีอะห์เมื่อพวกเขาขึ้นสู่อำนาจ หลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มขยายอำนาจอย่างรวดเร็วจากภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้มาในเดือนกันยายนปี 1995 ตาลีบันยึดครองจังหวัดเฮรัตซึ่งอยู่ติดกับชายแดนอิหร่านและ1 ปีหลังจากนั้นเข้ายึดครองกรุงคาบูเมืองหลวงของอัฟกานิสถานสำเร็จหลังโค่นประธานาธิบดีบูฮานุดดีน รับบานีหนึ่งในผู้ก่อตั้งกลุ่มติดอาวุธมุญาฮิดีนซึ่งขับไล่กองกำลังโซเวียตออกไปสำเร็จ ถึงปี 1998 กลุ่มตาลีบันยึดครองอัฟกานิสถานได้เกือบ 90% ชาวอัฟกานิสถานอ้าแขนต้อนรับกลุ่มตาลีบัน เพราะเบื่อหน่ายความขัดแย้งภายในของกลุ่มมุญาฮิดีน หลังขับไล่พวกโซเวียตออกไปสำเร็จ ในช่วงแรก พวกเขาได้รับความนิยม เพราะว่าช่วยกำจัดฝ่ายทุจริต ควบคุมสิ่งผิดกฎหมาย รวมถึงทำให้ถนนและพื้นที่ต่างๆ ปลอดภัยสำหรับการค้าขายในการทำธุรกิจ อย่างไรก็ดี พวกเขาเริ่มบังคับใช้กฎหมายชารีอะห์โดยตีความการลงโทษด้วยกฎหมายอิสลามนี้อย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะเป็นการประหารผู้ที่มีความผิดฐานฆ่าผู้อื่น และผู้ที่นอกใจคู่ครอง และตัดแขนขาผู้มีความผิดฐานลักขโมย นอกจากนี้ยังมีการบังคับให้ผู้ชายไว้หนวด และผู้หญิงต้องใส่ชุดแบบปกปิดทั้งตัวแบบอิสลามหรือบูกาอีกด้วย นอกจากนี้กลุ่มตาลีบันยังห้ามไม่ให้มีการดูทีวี ฟังเพลง หรือดูหนัง และต่อต้านการให้เด็กผู้หญิงที่มีอายุ 10 ขวบและมากกว่านั้นไปโรงเรียน พวกเขาถูกกล่าวหาว่าละเมิดสิทธิมนุษยชน และทำลายสิ่งก่อสร้างทางวัฒนธรรมในหลายกรณี รวมถึงเมื่อปี 2001 พวกเขาทำลายพระพุทธรูปบามียันอันโด่งดัง แม้จะมีเสียงประณามจากนานาชาติ ปากีสถานปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าไม่ได้อยู่เบื้องหลังเครือข่ายของตาลีบัน แต่แทบไม่มีข้อสงสัยเลยว่าชาวอัฟกานิสถานหลายคนที่เข้าร่วมกลุ่มติดอาวุธในช่วงแรกๆ ได้รับการศึกษาจากโรงเรียนสอนศาสนาในปากีสถาน นอกจากนี้ปากีสถานยังเป็นหนึ่งใน3ประเทศ รวมถึงซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งยอมรับตาลีบันอย่างเป็นทางการ ในขณะที่พวกเขาครองประเทศ นอกจากนี้ปากีสถานยังเป็นประเทศสุดท้ายที่ตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับตาลีบันด้วย มีอยู่ครั้งหนึ่งที่กลุ่มตาลีบันขู่ว่าจะโจมตีปากีสถานจากฐานที่ตั้งของพวกเขาควบคุมอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ กรณีการโจมตีปากีสถานที่เป็นที่รู้จักกันและเป็นที่ประณามมากที่สุดกรณีหนึ่งคือ เมื่อเดือนตุลาคมปี 2012 ตอนที่มาลาลายูซาฟไซซึ่งเป็นเด็กนักเรียนขณะนั้นถูกยิงขณะเดินทางกลับในเมืองมินโกรา ปฏิบัติการทางทหาร 2 ปีหลังจากเหตุสังหารหมู่ที่โรงเรียนในเมืองเปชวาของปากีสถานทำให้อิทธิพลของตาลีบันในปากีสถานลดน้อยลงไปมาก การโจมตีทางโดรนโดยสหรัฐเมื่อปี 2013 ทำให้สมาชิก 3 คนที่สำคัญของกลุ่มตาลีบันเสียชีวิตในปากีสถาน โดยมีฮาคิมุละเมซูดหัวหน้ากลุ่มตาลีบันในปากีสถานในจำนวนนั้นด้วย โลกหันมาสนใจกลุ่มตาลีบันในอัฟกานิสถานอีกครั้ง หลังการก่อการร้ายที่นครนิวยอร์กเมื่อวันที่ 11 กันยายน ปี 2001 โดยตาลีบันถูกกล่าวหาว่าให้ที่พักพิงกับผู้ต้องสงสัยหลักอย่างนายโอซามาบินลาเดน ในวันที่ 7 ตุลาคม 2001 กองกำลังร่วมที่นำโดยสหรัฐบุกโจมตีตาลีบันในอัฟกานิสถาน และถึงสัปดาห์แรกของเดือนธันวาคม เครือข่ายของตาลีบันก็พังครืนลง แต่ผู้นำของตาลีบันในขณะนั้น มุลเลาะโมฮัมเหม็ดโอมา และบินลาเดนหลบหนีการจับกุมได้สำเร็จ แต่แม้จะมีกองกำลังต่างชาติมากขึ้นเรื่อยๆ กลุ่มตาลีบันก็ยังสามารถกลับมามีอิทธิพลในอัฟกานิสถาน และยังทำให้เกิดความรุนแรงและความไม่มั่นคงในพื้นที่ต่างๆ ของประเทศมากกว่าตอนปี 2001 จนถึงปี 2013 มีความหวังว่าจะสามารถเจรจาข้อตกลงสันติภาพได้ เมื่อตาลีบันประกาศว่าจะจัดตั้งฐานที่ตั้งในกาตาร์ อย่างไรก็ดี ทุกฝ่ายยังไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน และยังเกิดความรุนแรงต่อไป ถึงเดือนสิงหาคมปี 2015 กลุ่มตาลีบันออกมายอมรับว่าได้ปกปิดเรื่องการเสียชีวิตของโมฮัมเหม็ดโอมามากกว่า 2 ปี โดยมุลเลาะมันซูผู้ช่วยของโอมาขึ้นมาเป็นผู้นำแทน ในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเอง ตาลีบันกลับมายึดเมืองคุนดุซซึ่งเป็นเมืองยุทธศาสตร์สำคัญ ถือเป็นการยึดเมืองสำเร็จครั้งแรกตั้งแต่ปี 2001 ต่อมาในเดือนพฤษภาคม การโจมตีทางโดรนของสหรัฐอเมริกาทำให้มันซูเสียชีวิต โดยผู้ช่วยของเขาคือไฮบาตุลเลาะ อักฮุนซาดาได้ขึ้นมาเป็นผู้นำกลุ่มแทน ในช่วงเวลา1 ปีหลังบรรลุข้อตกลงสันติภาพกับสหรัฐอเมริกา ดูเหมือนตาลีบันจะเปลี่ยนแปลงจากการโจมตีของเมืองและฐานที่ตั้งกองทัพไปเป็นการสังหารพลเรือนอัฟกานิสถานแทน ไม่ว่าจะเป็นนักข่าว ผู้พิพากษา นักเคลื่อนไหวด้านสันติภาพ ผู้หญิงที่อยู่ในอำนาจ แม้ว่าเจ้าหน้าที่อัฟกานิสถานจะกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ ถึงความเปราะบางของรัฐบาลที่ไม่มีแรงสนับสนุนจากนานาชาติ ประธานาธิบดีโจไบเดนก็ประกาศว่ากองทัพสหรัฐจะออกจากประเทศภายในวันที่ 11 กันยายน หลังผ่านสงครามความรุนแรงนานถึง2 ทศวรรษ จนกองทัพสหรัฐอเมริกากำลังจะถอนตัวไป กลุ่มตาลีบันได้เริ่มยึดครองพื้นที่ในอัฟกานิสถาน และมีความเป็นไปได้ที่จะโค่นรัฐบาลของอัฟกานิสถานอีกครั้ง เชื่อกันว่าตอนนี้กองกำลังของตาลีบันแข็งแกร่งขึ้นกว่าช่วงไหนๆตั้งแต่ปี 2001 โดยองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตคาดว่าพวกเขาจะมีนักรบประจำการมากถึง 85,000 คน ส่วนในเชิงพื้นที่มีการประเมินล่าสุดว่าพวกเขาอาจจะควบคุมระหว่าง 1 ใน 3 หรือ 1 ใน 5 ของพื้นที่ประเทศ พลเอกออสติน มิลเลอร์ ผู้บังคับกองบัญชาการกำลังร่วมที่นำโดยสหรัฐในอัฟกานิสถาน เตือนเอาไว้เมื่อเดือนมิถุนายนว่าอาจจะมีสงครามกลางเมืองเกิดขึ้น การวิเคราะห์โดยหน่วยข่าวกรองของสหรัฐชี้ว่ารัฐบาลอัฟกานิสถานถูกโค่นภายใน 6 เดือนหลังจากกองทัพอเมริกันถอยทัพไป